กำไลแก้วสามกษัตริย์ค่ะ ประกอบไปด้วยแก้วกาบเงินกาบทอง แก้วขนเหล็กและปวกเขียวค่ะ แก้วเม็ดนี้เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่สองคูณสามเซนติเมตรค่ะ เนื้อแก้วจะสวยใสไร้ตำหนินะคะ มองลอดเข้าไปเราจะเห็นค่ะว่ามีมลทินแร่กาบเงินกาบทองอยู่ด้านล่างชัดเจนนะคะ และตรงนี้ตรงกลางของปวกเงินปวกทองนี่จะมีปวกเขียวค่ะ ที่เป็นปวกเขียวลอยๆฟูขึ้นมานะคะ และมีเส้นขนเหล็กกระจายตัวอยู่ทั่วเม็ดค่ะ เนื้อแก้วเม็ดนี้นะคะจะใสไม่มีตำหนิเลยนะคะ ขนาดสองคูณสามเซนติเมตรเหมาะสำหรับข้อมือตั้งแต่ ห้า นิ้วขึ้นไปเลยค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีเพชรสองด้านค่ะ เป็นใบไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ เป็นตะขอขึ้นข้างค่ะ จะใส่ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ เป็นแบบเรือนแบบสองขาค่ะ เงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสวยงามนะคะ ลงตัวด้วยขนาดเม็ดและด้วยตัวเรือนค่ะ แก้วสามกษัตริย์ของเม็ดนี้นะคะ มี เอ่อ เป็นแก้วกับเงินกับทองปวกเขียวและขนเหล็ก ก็จะได้อิทธิคุณของแก้วสามประเภทค่ะ โดดเด่นทั้งเรื่องสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ และกาบเงินกาบทองให้โชค ให้ ให้โชคเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องค้าขายรุ่งเรืองเจริญหน้าที่ค่ะ แก้วขนเหล็กก็เป็นแก้วที่มีความโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ถือว่า กำไล แก้วโป่งข่ามชิ้นนี้นะคะ มีอิทธิคุณของแก้วค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลากหลายค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจกำไลชิ้นนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ